มาไม่ผิดหวังเลยค่ะ ขอเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ทุกอาชีพเลยค่ะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ชัวร์100%ค่ะ
วันนี้มาออกรถนะคะกับ Toyota Altis เนาะกลับบ้านไป คุณแม่แลนทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อเป็นแม่บ้านเป็นแม่ครัวอยู่ค่ะ
โอ
ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะที่นี่ค่ะ
้
ออกได้จริงค่ะ
โอ้แม่ firm เลยนะว่าออกได้จริงนะ
firm มากๆเลยค่ะ confirm เลยค่ะ
โอ้โห
ที่นี่ออกได้แน่นอนค่ะ
แล้วแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกค้าที่แบบทำอาชีพอย่างเราบ้างอย่างเช่น แม่ค้าพ่อค้าหรือว่าเราเป็นแม่ครัวก็ตามแต่เนาะ
ได้ค่ะ ได้ทุกอาชีพเลยค่ะ
ออกได้จริงเนาะ
มาออกได้ค่ะ จริงแน่นอนค่ะ ที่นี่ไม่มีหลอกนะคะ
อ๋อไม่ผิดหวังเนาะแม่เนาะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ได้รถกลับบ้านแน่เลยค่ะออกรถวันเดียวค่ะ
งั้นหนู ออกรถวันเดียวด้วยหนูขอ3คำเด็ดๆหน่อยแม่ ให้กับ BB Smart Car
แม่ประทับใจนะที่นี่ประทับใจมาก มาไม่ผิดหวังเลยค่ะ ขอเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ทุกอาชีพเลยค่ะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ชัวร์100%ค่ะ
งั้นขอบคุณนะคะคุณแม่แลน
สวัสดีค่ะ